สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดาราเช่นเคย กับวันนี้วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ข่าวสารและความเคลื่อนไหวและเรื่องราวดีๆของเหล่าดาราคนบันเทิงวันนี้ จะพาท่านผู้ชมมาชมภาพความน่ารักของแก้มบุ๋ม-ปรียาดาและพีทกันตพร ไม่ถือตัวน้ำตาร่วงเยี่ยมบ้าน support คนสำคัญคนนี้ที่ประเทศลาวกันค่ะ และหากใครติดตามข่าวสารของแก้มบุ๋ม-ปรียาดา เราจะเห็นว่าเธอนั้นตัวติดดินกับพี่ที่ดูแลเธอมายาวนานหลายปีมากๆ อย่างพี่จุ๋มดูแล support กันและกันในทุกเรื่องจนเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ แถมชื่นชมสาวแก้มบุ๋มไม่เคยถือตัวอีกด้วย ล่าสุดแก้มบุ๋มและพี่พีทกันตพรได้ไปเยี่ยมบ้านของพี่จุ๋มที่ประเทศลาว วันนี้เราก็จะพาไปส่องโมเมนต์ความน่ารักของพวกเขากันนะคะ ที่ติดดินไม่ถือตัวกับคนในครอบครัวพี่จุ๋มเลย แถมเซอร์ไพรส์ซื้อข้าวของเครื่องใช้มาให้ไว้ที่บ้านด้วย งานนี้ทำเอาทุกคนน้ำตาแตกตามๆกัน แม้กระทั่งคนดูยังน้ำตาคลอแห่ชื่นชมบอกว่า น่ารักดูอบอุ่นมากๆเลยค่ะ แก้มบุ๋มน่ารักนิสัยดีก็ไม่แปลกที่แก้มบุ๋มจะได้เจอคนดีๆอย่างพี่พีทบ้างก็บอกว่าแก้มบุ๋มน่ารักมากจำได้ นางเคยว่าสามารถเลี้ยงและดูแลพี่จุ๋มได้ทั้งชีวิตโอ้ซึ้งมากเลยค่ะ และมีบางคนก็เข้ามาบอกว่าพี่จุ๋มโชคดีมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาอยู่กับครอบครัวของพี่บุ๋มน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะ มีเจ้านายดีใจดีมีน้ำใจรักทั้งสองคนเลย และบ้างก็เข้ามาบอกว่าน่ารักมากปลื้มแทนน้ำตาซึมไปด้วยมีเจ้านายใจดีแบบนี้ เอ็นดูซึ้งน้ำตาแตกชอบน้องแก้มแต่งตัวแบบนี้น่ารักมาก และบางคนก็มาบอกว่าน้องบุ๋มเป็นคนที่มีจิตใจดีมากๆ ติดดินอยู่แบบบ้านๆ มีว่าที่สามีก็เรียบง่ายอยู่ง่ายเช่นกัน น่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นต้น